คิมปูตินตบหน้าอเมริกา จีนเปิดเกมโชว์อำนาจ ลั่นถือไพ่เหนือสหรัฐ ช่วยกดไลค์กดแชร์และติดตามเอาไว้เพื่อไม่พลาดชมข่าวสำคัญนะครับ ผมวิทย์จาก Fx Society มาอัปเดตข่าวสารประจำวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข่าวร้อนวันนี้นะครับ คิมจองอึนและวลาดิเมียร์ปูตินเตรียมเดินทางไปยังปักกิ่ง เพื่อเข้าร่วมพิธีสวนสนามทางทหารครั้งใหญ่ของจีน งานนี้ถูกมองว่าเป็นเกมการเมืองโลกครั้งสำคัญที่จีนถือไพ่เหนือสหรัฐแล้วหรือยังนะครับ พิธีนี้จัดขึ้นในวันที่ สาม กันยายนนะครับ ที่กรุงปักกิ่งเป็นการฉลองครบรอบ แปดสิบ ปีวันสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง และชัยชนะของจีนเหนือญี่ปุ่น งานนี้ไม่ใช่แค่การโชว์แสนยานุภาพ แต่คือเวทีทางการเมืองที่ทั่วโลกจับตามอง การที่สามผู้นำสีจิ้นผิง วลาดิเมียร์ปูติน และคิมจองอึน มารวมตัวกันในงานเดียว ทำให้หลายฝ่ายมองว่านี่คือสัญลักษณ์การรวมพลังของจีนรัสเซียและเกาหลีเหนือ ในจังหวะที่ตะวันตกกำลังพยายามอย่างโดดเดี่ยวนะครับ ขณะที่สหรัฐโดยทรัมป์พยายามกดดันรัสเซียให้ยุติสงครามในยูเครน แต่ก็ยังไม่สำเร็จจีนกลับกลายเป็นตัวกลางที่สามารถดึงพันธมิตรอย่างรัสเซียกับเกาหลีเหนือเข้ามาอยู่ในวงแขนของตัวเองได้อย่างชัดเจน ด้านสื่อวิเคราะห์ว่านี่สะท้อนว่าจีนเนี่ยกำลังถือไพ่เหนือกว่าสหรัฐแล้วหรือไม่นะครับ เพราะในขณะที่อเมริกาเนี่ยกำลังเจอทั้งปัญหาเศรษฐกิจ หนี้สินพุ่งและการทูตที่ยังไม่สามารถสร้างผลงานใหญ่ได้ จีนกลับโชว์พลังบนเวทีโลกพร้อมตอกย้ำว่าตัวเองคือผู้จัดระเบียบใหม่ในเอเชีย ภาพการเดินเคียงข้างกันของคิมปูตินและสีจิ้นผิง ไม่ใช่แค่ภาพพิธี แต่คือข้อความทางการเมืองที่ส่งตรงไปยังสหรัฐว่าอำนาจใหม่กำลังรวมตัวกันและพร้อมท้าทายระเบียบโลกแบบเดิมนะครับ คำถามคือหลังจากนี้จีนจะก้าวขึ้นมาแทนที่สหรัฐได้จริงหรือไม่ และโลกกำลังเข้าสู่ยุคแห่งขั้วอำนาจใหม่แล้วหรือยัง คอมเมนต์เข้ามากันบอกกันหน่อยนะครับ คิดว่าจีนแซงสหรัฐแล้วหรือไม่ครับ มาต่อกันที่ข่าวสารทองคำนะครับ ทองคำปิดบวกในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมา และปรับตัวขึ้นรายเดือนมากที่สุดนับตั้งแต่เดือนเมษายนนะครับ หลังข้อมูลเงินเฟ้อของสหรัฐที่เป็นไปตามคาดหนุนความหวังว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดอาจปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนกันยายน ข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐบ่งชี้ว่าการใช้จ่ายของผู้บริโภคเพิ่มขึ้นแข็งแกร่งในเดือนกรกฎาคมนะครับ ขณะที่เงินเฟ้อพื้นฐานปรับตัวสูงขึ้น เนื่องจากภาษีนำเข้าทำให้ราคาสินค้าบางชนิดเพิ่มขึ้น โดยดัชนีการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคล หรือ พี ซี อี ปรับขึ้น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับรายเดือน และเพิ่มขึ้น สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับรายปี ซึ่งสอดคล้องกับการคาดการณ์ของนักวิเคราะห์รายหนึ่งกล่าวว่า ความคาดหวังเกี่ยวกับการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของเฟด หนึ่งถึงสอง ครั้งภายในสิ้นปีนี้ ถือเป็นแรงสนับสนุนราคาสินค้าโภคภัณฑ์โดยรวมรวมถึงทองคำด้วยนะบรรดานักลงทุนเนี่ยเพิ่มการคาดการณ์ว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง นย์จุดยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมเดือน กันยายน โดยความน่าจะเป็นเพิ่มขึ้นแตะเกือบ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากเดิม แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนการเปิดเผยข้อมูลเงินเฟ้อ ทองคำซึ่งไม่มีผลตอบแทนในรูปแบบดอกเบี้ยมักทำผลงานได้ดีในภาวะดอกเบี้ยต่ำ ผู้พิพากษาศาลสหรัฐพิจารณาในวันศุกร์ว่าจะสั่งห้ามชั่วคราวหรือไม่เพื่อให้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ปลดลิซ่าคุกผู้ว่าการเฟดอย่างที่เธอฟ้องร้องต่อสู้ โดยระบุว่าทรัมป์ไม่มีเหตุผลอันชอบธรรมในการถอดเธอออกจากตำแหน่ง ธนาคารคอมเมอร์แบงก์ระบุในรายงานว่าทองคำได้รับแรงหนุนจากความไม่แน่นอนเกี่ยวกับความเป็นอิสระของเฟดโดยมีกระแสเงินไหลเข้าสู่กองทุน อี ที เอฟ ทองคำอย่างมากในช่วง สอง วันที่ผ่านมานะครับ
สนับสนุนโดย คิว อาร์ เอส Global สัญชาติออสเตรเลีย มี เอ ซิก License รับประกัน พร้อมสนับสนุนทุกท่านให้ไปถึงเป้าหมายนะครับ ยังไงวันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ